ทีนี้คอนกรีตเนี่ยมันเป็นวัสดุที่มีความสำคัญมากต่อการก่อสร้างของเราเลย เพราะนั้นเราก็จะมีรายละเอียดให้คุณอีกหนึ่งหน้านะครับ เพราะนั้นเรามาสรุปกันว่าเฮ้ยถ้าเราพูดถึงคอนกรีตนะครับ เราจะมีอะไรเขาเรียกว่าประเภทอะไรได้บ้างนะครับ ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยนะฮะคุณเรียกมันเรียกให้ถูกเนาะนะฮะเวลาเทเราเทคอนกรีตเราไม่ได้เทซีเมนต์นะซีเมนต์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคอนกรีตนะเราเทคอนกรีตแต่ว่าในคอนกรีตมีปูนซีเมนต์นะครับ โอเคนะฮะเรามีประเภทนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับมันคือ Portland Cement อ่าอันนี้คือปูนนะครับ นะปูนตาสัตราทั้งหลายอ่ะอินทรีช้างม้าวัวควายกระรอกไม่มีแล้วนะ แล้วก็แต่ว่านี่เป็น Portland Cement คอนกรีตนะเพราะนั้นอันนี้ก็ เราจะต้องเอาปูนมาเอ้ยเขียนผิด เราต้องเอาปูนซีเมนต์มาผสมกับหินทรายแล้วก็เอาไปเทแล้วปล่อยมันแห้งนะจริงๆมันไม่ได้แห้งนะจริงๆมันแข็งตัวนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เราเห็นทั่วไปนะครับใช้ทั่วไป เดี๋ยวนี้มันมีแบบที่แบบมันเป็นถุงที่คุณเอาผสมน้ำได้เลยมันผสมให้เรียบร้อยแล้วก็มีด้วยนะครับไม่ต้องผสมเองนะซื้อมาใส่น้ำแล้วก็เทเทได้เลยนะครับแต่นี้ข้อเสียของตัวนี้ก็คือว่ามันไม่ทนต่อแรงดึง นะฮะ หรือว่า แรงที่ทำให้บิดงอ นะฮะ นะเพราะนั้นถ้าเกิดเรามีเสาคอนกรีตเนี่ยเรามักจะไม่ใช้เราจะมักจะไม่ใช่เอ่อเราจะไม่ใช้ตัวนี้โดยโดยทีเดียวใช่ไหมเราน่าจะเคยเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่งแต่ว่าสมมติถ้าเกิดตัวนี้อาจจะเป็นแค่แบบเป็นพื้นที่มันไม่ได้เป็นพื้นที่แบบเป็นเป็นเป็นส่วนของบ้านจริงๆอาจจะแบบพื้นข้างนอกคุณเทคอนกรีตธรรมดาได้แต่ว่าพวกนี้ก็จะแตกง่ายนะครับไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการเอาคอนกรีตให้มันดีหน่อยเช่นเอามาทำเป็นเสาหรือว่ามาทำเป็นพื้นที่มันเป็นตัวบ้านนะครับคุณก็มักจะเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่การเทไอตัวซีเมนต์และคอนกรีตอย่างเดียวเนาะมันจะต้องมีเหล็กอยู่ข้างในด้วยนะฮะตรงเนี้ยเขาเรียกภาษาว่า reinforced concrete นะครับ โอเคนะครับเขาเรียกว่าคอนกรีตเสริมแรงนะครับ ทีนี้ผมผมลืมให้คุณดูรูปนะฮะไปดูอีกหน้าหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะกลับมาแล้วก็เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับก็นี่นะฮะซึ่งถ้าเกิดเป็นการเทธรรมดาก็ใช้ปูนธรรมดานี่แหละปูนซีเมนต์ผสมทรายหรือว่าจะเป็นซื้อสำเร็จผสมน้ำก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเห็นคนที่ทำเสานะหรือว่าเป็นพื้นที่เป็นส่วนของตัวอาคารพวกนี้มันจะต้องมีโครงเหล็กอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหล็กเส้นหรือว่าเป็นเหล็กตะแกรงก็ได้นะครับพวกนี้นะครับมันจะใส่เหล็กเข้าไปเนี่ยก็เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันช่วยที่จะทำให้คอนกรีตเนี่ยมันทนต่อแรงทำให้งอ แรงที่มันดึงได้มากขึ้น ก็อย่างแรกก็คือมันเป็นตัวช่วยยึดไว้นั่นแหละ ให้มันเกิด crack ได้ยากขึ้น หรือเวลาคอนกรีตจะแตกเนี่ย ถ้ามันยังมีเหล็กอยู่ข้างในเนี่ย มันก็ช่วยให้มันไม่ไม่แตกแล้วก็แบบหักโป๊ะไปเลย มันยังสามารถที่จะมีความเหนียวมากขึ้นได้นะครับ โอเค เพราะนั้นตรงนี้นะครับ เวลาคุณไปดูในไซต์ก่อสร้างอ่ะ คุณต้องเห็นอยู่แล้วแหละโครงเหล็กนะ หรือว่าเวลาเขาทำเช่นกำแพงที่มันกั้นถนน ผมก็เคยเห็นเขาทำเนี่ยเขาก็มานั่งเชื่อมเหล็กให้เป็นโครงก่อน แล้วเขาค่อยเทคอนกรีตลงไปทีหลังอะไรเงี้ยนะครับ ใช้นะฮะในงานที่รับแรงดึง แล้วก็งอประมาณนี้นะครับเพราะนั้นวิธีทำก็คือว่าใส่เหล็กนะฮะในคอนกรีตนะฮะแล้วก็แค่นั้นเองนะครับคือคือเขาเรียกว่าจริงๆมันไม่ได้ใส่เหล็กเนาะมันเอาเหล็กมาวางก่อน แล้วค่อยเอาคอนกรีตเทเข้าไปนะครับทีนี้เหล็กเนี่ยจะเป็นเส้นหรือเป็นตะแกรงก็ได้นะฮะประมาณนี้นะครับ โดยที่นะครับถามว่านะครับไม่ใช่เหล็กได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับมีเขามีการใส่วัสดุอื่นเข้าไปด้วยนะครับนะแต่ว่าเหล็กนี่เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากและอย่างหนึ่งก็คือว่าเหล็กเนี่ยมันมีการขยายตัวนะฮะเขาเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์การขยายตัวทางความร้อนเนี่ยมันเท่าเท่ากับคอนกรีตเพราะนั้นถ้าเกิดคอนกรีตคุณมันร้อนขึ้นทั้งเหล็กแล้วก็คอนกรีตมันจะขยายตัวเท่ากันมันดีเนาะนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เขาคิดมาแล้วว่าโอ้เหล็กเนี่ยเหมาะสมนะระดับหนึ่งเลยนะครับประมาณนี้ทีนี้ถ้าเกิด reinforced concrete เนี่ยมันยังเท่ไม่พอนะครับมีอีกประเภทหนึ่งที่มันทนต่อแรงดึงต่อแรงงอได้มากขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้ภาษาเขาเรียกว่า pre pre stress concrete ครับโอเค pre stress concrete pre แปลว่าก่อนแล้วก็ stress แปลว่าทำให้เกิดความเค้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับแทนที่ผมจะอธิบายตรงนี้เลยผมขอให้คุณไปดูวิดีโอก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนทีเดียวเนี่ยมันจะ make sense กว่านะเพราะนั้นอยู่กับผมตรงนี้ก่อนนะฮะคือวิดีโอนี้นะครับโอเค pre stress concrete นะครับทำโดยการที่ว่าอันนี้คือทำไม่ได้ทำที่ไซต์ก่อสร้างนะฮะทำที่โรงงานนะครับตรงนี้เขามีอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นที่หล่อแล้วกันเนอะเป็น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 โมนเอาไว้หล่อคอนกรีตนะอันนี้อาจจะมีระบบการให้ความร้อนจะได้เกิดการแข็งตัวได้ได้ดีขึ้นนะแต่ประเด็นก็คือเดี๋ยวเขาจะวางเหล็กนะเส้นเหล็กเอาไว้นะครับอันนี้ยังไม่ถึงนะอันนี้อาจจะเป็นตะกงตะแกรงอะไรก่อนเขาเรียกว่าเป็นโครงมันก่อนนะครับอ่าอันนี้เราจะเริ่มใส่เหล็กละนะเดี๋ยวเขาจะใส่เหล็กให้ดูนะครับ อ่าตรงนี้อันนี้คือเหล็กเส้นนะที่ที่จะใส่นะครับหมายถึงว่า ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนจากเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าตรงที่เรียกว่า pre-stress คือขั้นตอนนี้นะฮะขั้นตอนนี้คือเขาจะดึงเหล็ก ให้มันตึงก่อนเทคอนกรีตก็เลยเรียกว่า pre-stress นะครับนะก็คือดึงก่อนเทพอดึงอยู่นะฮะแล้วก็เทคอนกรีตเข้าไปนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะเร่งไปนิดหนึ่งนะฮะ พอทำไปปุ๊บนะฮะเขาก็ทำทำให้พูดง่ายก็คือก็มีกระบวนการเล็กๆน้อยๆจะปาดหน้ายังไงก็ได้นะฮะแล้วก็เขาจะใช้กระบวนการที่ทำให้มันแข็งตัวอันนี้เขาใช้ความร้อนเข้าช่วยก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะทำให้คุณสมบัติดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่แต่ประเด็นที่สำคัญคือตรงนี้ พอคอนกรีตแข็งตัวแล้วนะฮะคุณจะตัดเหล็กที่ดึงมิแกะทิ้งหมายถึงไม่ได้เขาเรียกว่า หยุดดึงก็คือตัดให้มันขาดจากกันปุ๊บเนี่ยเหล็กที่มันเมื่อกี้มันถูกตรึงอยู่พอคุณไปตัดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะหดตัวกลับมาทำให้แผ่นคอนกรีตเนี่ยมันอยู่ในความเค้นแบบอัดเขาเรียกว่า compressive stress แล้วมันจะมีการทนการงอแล้วก็การดึงเนี่ยได้มากขึ้น นะครับมากกว่าคอนกรีตที่มันเป็นคอนกรีตเสริมแรงปกติ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวลองไปดูอีกทีที่บ้านก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ pre-stress concrete เนี่ยคือคอนกรีตที่ทน แรงดึง แล้วก็งอ ได้มาก อันแรกนะครับ ทีนี้คำว่า pre-stress มาจากคำว่าดึงก่อนดึงก่อนเทนะเพราะนั้นเราจะดึงเหล็ก ก่อนเทคอนกรีตครับ แล้วหลังจากนั้น เมื่อ คอนกรีตแข็งตัว นะฮะ ให้เรา ปล่อย การดึง นะฮะเมื่อกี้ในวิดีโอเขาใช้วิธีการตัดใช่ไหมก็แล้วแต่นะครับ พอเราปล่อยการดึงปุ๊บนะฮะเหล็ก โทษ ติ้งหนึ่งดังตลอดนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต ปิดมันก่อน อ่าเอ้ย เมื่อคอนกรีตแข็งเอ่อเหล็กจะหดตัวนะฮะ หดตัว แล้วทำให้คอนกรีตอยู่ในสภาพอัดครับผม อ่าอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะฮะมันอยู่ในสภาพที่เรียกว่า compression แล้วสภาพนี้เป็นสภาพที่ทนต่อการดึงแล้วก็งอได้มากนะครับ เทคนิคตรงนี้เป็นเทคนิคที่มีความวุ่นวายนะฮะมันมี setup ที่มันค่อนข้างจะเยอะเนาะเขาจะทำในโรงงานนะแล้วค่อย เอ่อแล้วค่อยเอ่อเอามาเอามาที่ไซต์ก่อสร้างนะครับ ประมาณนี้ ทำในทำในที่โรงงานอะไรเนี่ยทำที่โรงงานครับ โอเค อ่าที่ไม่พอนะขออีกลงมาขยายลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่าต่อมานะครับ อันสุดท้ายของเรา อันสุดท้ายของเรานะครับ เรียกว่า post tensioning concrete นะครับ ตัว post tensioning เนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่ามีหลักการคล้ายๆกันก็คือว่าทำให้คอนกรีตเนี่ยอยู่ในสภาพอัดเหมือนกับ pre stress แต่ว่าตัวนี้มันดึงหลังจากที่เทมันเลยเรียกว่า post คำว่า post แปลว่าทีหลัง นะครับ อันนี้เป็นเป็นการทำที่ไซต์ก่อสร้างได้ด้วย แต่ว่า ลองดูวิธีการทำดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปให้นะครับ ก็คือวิดีโอนี้นั่นเอง อ่าอันนี้เป็นวิดีโอที่เขาโชว์ให้ดูว่าถ้าคุณจะทำเขาเรียกว่าพื้นของอาคารที่ว่าอาคารพวกนี้ก็ต้องมีความแข็งแรงเนาะนะครับต้องทนการงออยู่แล้วนะมีคนมีอะไรไปเหยียบอยู่ข้างบนเนี่ยนะก็กรุณากรุณาทนการงอด่วนนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเขาก็จะวางโครงขึ้นมานะครับนะแล้วก็ setup พวกนี้ค่อนข้างที่จะดูวุ่นวายนะฮะดูดูดูน่าสนใจเราไปดูวิดีโอนี้เองที่บ้านอีกทีก็ได้นะฮะว่า setup เขาดู complicate ขนาดไหนเวลาสร้างพื้นอาคารพวกนี้นะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าเขาจะมีสิ่งตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวยึด นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ มันจะเป็นยึดยึดของการวางพวกที่เป็นเหล็กเส้น ตัวยึดเหล็กเส้นนะครับอ่ามีอย่างนี้เขาเรียกว่า anchorage อะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะครับ โอเคเพราะนั้นอันนี้คือด้านยึดของมันนะครับ อ่าใส่มาอยู่ทางด้าน ด้านบนหรือด้านซ้ายก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่าทีนี้อันนี้คือเหล็กเส้นนะก็มีสเปคเหล็กเส้นตัวนี้มันจะถูกห่ออยู่ในโพลิเมอร์นะครับนะเขาเรียกว่า sheeting นะครับ แล้วก็จะมีเยอะๆแบบนี้นะครับ แล้วก็กระทำการร้อยหรือว่าทำการวางลงไปนะครับ โดยที่ด้านบนนะ ไอ้ไอ้ส่วนที่ติดอยู่กับด้านด้านด้านบนนะซ้ายบนหรือก็ตามเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนที่มัน fix นะครับ แล้วทางด้านล่างขวามันจะเดี๋ยวมันจะดึงได้มันยังไม่ fix นะครับ นะทีนี้ก็จะมีเนี่ยเขาก็วางเหล็กเส้นเขาวางเหล็กเหล็กแผ่นเข้าไปอีกเนาะอีกรอบหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวที่ดึงเนี่ยคือ เป็นสีฟ้านะอ่าแล้วก็เทคอนกรีตลงไปนะครับนะ จนกระทั่งเต็ม นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วไงต่อดีเนี่ยนะครับ นะเพราะนั้นสังเกตว่าอันนี้คือนะฮะเหล็กเส้นที่ยื่นออกมาถูกไหมฮะ แต่ด้านนี้เป็นด้านที่ไม่ได้ยึดนะฮะอีกด้านหนึ่งเป็นด้านที่ตรึงเอาไว้ละ นะครับ แต่แล้วแล้วเขาจะมีตัวที่เรียกว่าตัวที่เรียกว่าเป็นตัวตัวดึงนะครับ ใส่เข้าไป อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือทา ทำความทรงความสะอาดอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตัวที่ดึงนะน่าจะใกล้ๆนี้แหละนะครับอ่านี่ตัวดึงหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่คล้ายๆว่าดึง นะฮะให้คอนกรีตเนี่ยมันถูกบีบเข้าไป เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเป็นด้านที่ยึดถูกไหมเพราะนั้นตัวนี้ถ้าตัวนี้ดึงด้านนี้ คอนกรีตทั้งหมดมันจะถูกอัดเข้าไปอยู่ดีนะครับพอดึงไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีเนี่ยมันจะตึงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมประมาณเนี้ยนะครับแล้วมันก็จะทำให้คอนกรีตอยู่ในสภาพอัดเหมือนเหมือนนะฮะเช่นเดียวกับตรงที่เป็น pre stress นะแต่อันนี้เนี่ยเห็นไหมครับเราดึงหลังจากที่เราเทคอนกรีตแล้วมันเลยเรียกว่า post tensioning เนี่ยเขาดึงให้มันให้มันเห็นคือเขาจะมี marking ไว้ก่อนว่าก่อนดึงเนี่ย mark ตรงไหนแล้วเวลาดึงแล้วเนี่ยไอ้ marking มันต้องเถิบออกมานิดนึง นะครับประมาณนี้ โอเคนะเพราะนั้นที่เหลือนะฮะเขาก็จะมีเทคนิคนู่นนี่นู่นนี่อีกสักพักหนึ่งแต่ว่าลองไปดูนะฮะลองไปดูขำๆกันได้นะอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะนั้นอันนี้เดี๋ยวผมขอสรุปให้นะครับก็คือว่าอันนี้ก็จะเป็นคอนกรีตที่ว่าทน แรงดึง หรืองอ ได้มาก นะครับ วิธีทำก็คือว่า วางท่อนะฮะท่อนะฮะใส่เหล็ก เนาะ มันคือท่อใส่เหล็กเนาะนะฮะ ก่อนเทคอนกรีต แล้วเสร็จแล้วค่อยเทนะเมื่อเทคอนกรีต เอ่อเมื่อนะฮะคอนอันนี้คือเทแล้วนะแล้วก็เมื่อคอนกรีต แข็งตัว นะครับ ให้เราก็ทำการอัด คอนกรีต ด้วยการดึงเหล็กเข้ากับตัวยึด คือผมก็พยายามจะหาภาษาที่มันแบบ make sense นะแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าคุณต้องไปนั่งดูวิดีโอนะฮะแล้วคุณลองลองคิดตามดูนะครับนะ แต่จริงๆแล้วก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ทำให้คอนกรีตมันถูกอัดนะเหมือนกันนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับทำที่ ไซต์ก่อสร้างได้นะครับ เหมือนตามที่คุณเห็นในวิดีโอนั่นเอง โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการจบในเรื่องของคอนกรีตนะครับเป็นไงครับสบายๆนะแล้วก็ในเรื่องของ particle reinforced composite ก็ก็ก็มีประมาณนี้นะครับ